สวัสดีครับ ไม่มีอะไรครับ ไปเจอทีมนี้ครับ มันถืออาวุธเขียวๆพวกนี้ครับ และทีมเขียวล้วนนะครับ ก็เลยอยากจะดูว่า อะไรเดียอยากจะดูว่า เป็นอาวุธถืออาวุธเซตหรือเปล่าครับเนี่ย และอยากดูว่าเซตมันทำงานอะไรยังไงอะครับ ก็เลยต้องอัดวิดีโอกันสักนิดนึงนะครับ ก็ เขียวหมดครับ แล้วฝั่งผมก็เหล็กหมดด้วยครับ เจอลุงแม็ก นั่นเหล็กไปแล้วครับ เกมเริ่มมาแล้วครับ X23 เปิดไปแล้วครับ JM มาครับ เอเจนต์นี่เราปล่อยไว้ก่อนครับ Cosmic Power ครับ มึงจะ Cosmic ทำไมครับ ใช่เหรอครับ ไม่น่าจะใช่แล้วครับเนี่ย อาวุธมันมั่วตัวแล้วครับ แสดงว่ามันถือเล่นๆแล้วครับ โอ้โห แรงสัตว์อะไรขนาดนี้ <laughs> โอ้ยแม่เจ้าช่วยด้วย ช่วยลูกด้วย กลัวแล้วครับ <laughs> โอ้มีบักเฮียอะไรลบก่อนครับ โอ้โห โอ้ยดีเดียวเป่าไปเลยครับ โอ้ยไม่ต้องเอาไว้ครับเอาไว้ไม่ได้ครับ โอ้โหร้องเลยดีกว่าครับแบบนี้ครับ โอ้โห เอาไอ้แม็ก โอ้โหตายจริงๆ อะไรนะไม่โดนเอเย่นเหรออ๋อยิงแล้วไม่มาสตันได้ไงอะสตันได้ไงครับ หรือว่าปืนนี่ยิงแล้วมันจะคล้ายๆเหมือนแรงดีดทำให้สตันครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ โอ้โหแต่เจอรูปเมื่อกี้ไป ถึงกับร้องกันเลยทีเดียวครับอย่าตายนะครับโอ้ถ้าตายนี่แพ้กันเลยครับ โอ้โหไม่ตายครับ ไอเราก็นึกว่าเป็นอาวุธทรงอาวุธเซตนี่นะได้ที่ไหนได้รู้สึกว่าอาวุธมันจะวาไรตี้มากครับ เพราะไอ้ที่มันชาร์จทีแรกนี่มันไม่ใช่เซตนี้ครับมันคงจะเป็นเซตของฮาวอล์กครับ พอมันชาร์จแล้วมาเอาปืนไอ้นี่มายิงผมก็จำไม่ได้แล้วปืนนี่เป็นปืนที่ได้จากบอสเอ Spec Ops นี้หรือเปล่าครับ โอ้แต่โดนลูกเมื่อกี้ไปโอ้โห ต้องร้องกันเลยทีเดียวครับแต่ไม่เป็นไรครับเกมจบแล้วครับ สบายใจครับเกือบแพ้ครับเกือบดับดิ้นครับโอ้โห เจอดอกนั้นก็ไปดอกเดียว ล่วง ไปดูกันหน่อยครับว่ามาถืออะไรบ้างครับ แหมเราก็จะดูเซตใหม่ซะหน่อย แหมไอเราก็นึกว่ามันใส่ครบเซตน่าจริงด้วยวาไรตี้มากครับ เยอะทีลบบัฟด้วย ฮีโร่เยอะไหมครับ โอ้ลงทุนน่าดูเหมือนกันครับแหม ลากันไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ